เคยไหมที่รู้สึกว่ายิ่งบอกคนอื่นว่ากำลังจะทำอะไร กลับกลายเป็นว่าทำไม่ได้สักที ทำไมกันนะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจมองข้ามไป นั่นคือทำไมความสำเร็จถึงรักความเงียบ ไม่ใช่ว่าต้องแอบซ่อนหรือมีอะไรลึกลับซับซ้อนหรอกนะ แต่เป็นเพราะความสำเร็จมันเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องการเวลา และพื้นที่ในการเติบโตอย่างเงียบๆใต้ดินไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ เพียงแค่ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันผลิใบ โตสูง แข็งแรงให้ทุกคนได้เห็น แต่ทำไมหลายครั้งเราถึงอยากบอกคนอื่นเหลือเกิน ว่าเรากำลังทำอะไร วางแผนอะไรจะไปถึงเป้าหมายยังไง อาจเป็นเพราะต้องการการยอมรับกำลังใจ หรือแค่ตื่นเต้นที่ได้บอกว่า ดูสิ ฉันกำลังจะไปแล้วนะ แต่รู้ไหมว่า ยิ่งพูดมากเท่าไหร่ พลังงานที่จะลงมือทำจริงกลับเหลือน้อยลงเท่านั้น มันเหมือนกับว่าการบอกเล่าเรื่องราวที่เราจะทำมันดึงเอาโมเมนตัมที่เราต้องการไป เหมือนปล่อยพลังงานที่เราสะสมไว้ออกไปก่อนเวลาอันควร แล้วผลลัพธ์ที่ได้ล่ะ ความฝันที่เคยร้อนแรง กลับค่อยๆ มอดไหม กลายเป็นแค่เรื่องที่เราเคยคิดจะทำ ปากพาจนเคยได้ยินไหม ไม่ใช่ว่าห้ามบอกใครเลยนะ แต่ต้องเลือกที่จะบอกอย่างมีสติ บอกกับคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจความฝันของเรา บางคนอาจตั้งคำถาม สงสัยในความสามารถของเรา คำพูดเหล่านั้นอาจทำให้เราลังเล สงสัยตัวเอง และสุดท้ายก็ล้มเลิกไป เงียบให้ดังคือเคล็ดลับ ลองจินตนาการถึงวันที่เราทำสำเร็จ โดยที่ไม่มีใครรู้มาก่อน มันจะสร้างความประทับใจได้มากกว่าการพูดถึงมันตลอดเวลาเสียอีก เพราะการกระทำมันดังกว่าคำพูดเสมอ มีเพื่อนคนหนึ่งของผม เคยแต่คุยเรื่องธุรกิจที่อยากทำ สุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ต่างจากอีกคนที่ลงมือทำอย่างเงียบๆ ศึกษาหาความรู้จนประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง เขาบอกว่าผมแค่ทำงานในตอนที่ไม่มีใครเห็น พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทองยังใช้ได้เสมอ ยิ่งพูดน้อยลงเท่าไหร่ เราก็จะมีเวลาและพลังงานในการลงมือทำมากขึ้นเท่านั้น ไม่ต้องรอการยอมรับจากใคร สร้างความมั่นใจจากภายใน และควบคุมเรื่องราวของเราเอง ความเงียบคือสนามพลัง โลกภายนอกมันวุ่นวาย เต็มไปด้วยความคิดเห็น คำแนะนำที่ไม่ต้องการการบอกเล่าความฝันของเราเร็วเกินไป ก็เหมือนเปิดประตูให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาทำร้ายเรา ป้องกันความวุ่นวายเหล่านั้น โดยการเก็บรักษาความฝันของเราไว้ในพื้นที่เงียบสงัดที่ที่เราสามารถบ่มเพาะมันให้เติบโต แข็งแรง พอที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งได้ สร้างโมเมนตัมในความเงียบ โมเมนตัมคือแรงขับเคลื่อนไปข้างหน้าที่เกิดจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราจดจ่อกับการกระทำมากกว่าการพูดถึง เราจะสร้างจังหวะที่สม่ำเสมอ แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มพูดถึงแผนการของเราก่อนเวลาอันควร เราจะขัดจังหวะนั้น เปลี่ยนความสนใจจากการทำไปสู่การอธิบาย ดังนั้นลองตั้งเป้าหมายแล้วลงมือทำอย่างเงียบๆ ให้การกระทำของเราเป็นการประกาศความสำเร็จ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม โลกจะรับรู้เอง อย่าให้ใครมาขโมยฝันของคุณไป แล้วคุณล่ะ เคยรู้สึกแบบนี้ไหม ลองมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ